ภารกิจของเราวันนี้เราจะมาทำลายขยะที่อยู่ท้ายรถนะครับ ขยะ ทุกชิ้นมีค่าอย่าทิ้ง เราจะไปดูว่าเราจะทำลายขยะด้วยวิธีไหนครับผม อันเอาขวดมาขายครับ รับอยู่ป่ะ ฮะ อันขวดได้โลเท่าไหร่ครับ
ได้รถละหกครับ
อ๋อ กระดาษโลละบาท
ครับ
กันลังด้วยกันบ่
ลังสองบาท
อ๋อลังสองบาท ดุตัวเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมได้ทำลายขยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูรายรับกัน เท่าไหร่ ว้าว เลขสวยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทครับ ขยะทุกชิ้นมีค่าอย่าทิ้งนะครับ